นี่บรรยากาศยามค่ำนะครับ มารดน้ำต้นกล้วย เวลาประมาณสองทุ่มนะครับ อยู่ที่ทุ่งนา สตาร์ทรถไถมาดูดน้ำจากสระนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มหอยโข่งก็จะมีดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็น้ำออกตรงนั้นนะครับ นี่ครับ ปั๊มหอยโข่งติดกับหัวรถไถเดินตาม เนี่ยบรรยากาศในช่วงค่ำๆก็แบบนี้นะครับนี่ เสียงจิ้งหรีดร้อง นี่ครับมารดต้นกล้วยนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับ ปลูกไว้ทุ่งนาไม่มีระบบน้ำก็ต้องใช้วิธีการแบบนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ อยู่ไกล เนี่ยสระน้ำนะครับ นี่ครับเพื่อนๆกล้วยน้ำว้าพันเตี้ย นานๆทีก็จะมารดน้ำนะครับ ก็พอให้ ต้นนี้เขาพออยู่ได้นะครับในช่วงหน้าแล้ง เนี่ยบรรยากาศยามค่ำแบบนี้เลยเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ รถไถน้ำมันหมดนะครับว่าจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ น้ำมันรถไถหมดเดี๋ยวรอให้พ่อเอา น้ำมันมาให้ก่อนนะครับ คูสระนี้ขุด ประมาณ แปดพัน บาทนะครับคูสระ แปดพัน บาท ปลูกกล้วยได้บริเวณฝั่งนี้ก็ ห้าสิบต้นนะครับห้าสิบต้นเฉพาะ ฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งอีกด้านหนึ่งทางด้านทางด้านนู้น กำลังปลูกผักนะครับเพื่อนๆเนี่ยบรรยากาศในยามเย็น ในยามค่ำนะครับพูดผิด เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับไปดู ผักที่ปลูกไว้ อีกฝั่งหนึ่งนะครับของคูสระ ความลึกของคูสระก็ความลึกของสระนะครับ ก็ประมาณสัก สามถึงสี่ เมตรนะครับถ้าจำไม่ผิด ความกว้างกว้างก็ประมาณสิบเมตรนะครับความยาวก็ประมาณยี่สิบห้าเมตรโดยประมาณนะ นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำนะครับอันนั้นก็จะเป็นทุ่งนาครับนู่น นะดวงไฟอะไรไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะนะนะ นู่นนู่นดวงไฟอะไรนะ นู่นนู่นนู่นเห็นไหมครับแดงๆเนาะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยครับเพื่อนๆมีอยู่ ประมาณสิบหกหวีนะครับโดยประมาณที่นับดูนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองนะครับต้น หน่อสอง หน่อแรกเนี่ยตัดไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น หน่อสองให้ผลผลิตแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน่อที่สามครับหน่อที่สาม มีอยู่ประมาณ เจ็ดหวีแปดหวีโดยประมาณนะ เพราะว่าต้นนี้มันเล็กเพราะว่าผมตัด ตัดหน่อทิ้งเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเพื่อเลี้ยงหน่อหน่อแรกกับหน่อที่สองนะครับส่วนหน่อที่สามเนี่ยโดนตัดทิ้งบ่อยเกินไป จน มันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นานๆทีมารดน้ำก็ได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ ผลอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ก็จะเป็นรถไถเดินตามนะครับที่จะให้น้ำ บริเวณตรงนี้ก็ปลูกผักนะครับนี่นี่เพิ่งหว่านหว่านใหม่ เอาต้นหอมแล้วก็สลัดมาลงนะครับ เนี่ยสลัด ปลูกไว้ นู่นสลัดนะครับ นี่ก็สลัด อันนี้ต้นหอมแบ่งนะครับ หอมแบ่งก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้ ก็ทยอยเอาฟางมาคลุมนะครับ ตอนนี้พ่อก็เอาน้ำมันมาให้แล้วนะครับนะ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ